สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับ IO.NET ให้ทุกคนฟังกันครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ โอเคนะครับ เรามาเข้าที่ข่าวสารแรกกันเลย ข่าวสารแรกก็คือ IO.NET เนี่ยจะขุดฟรีไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยผมยังขุดฟรีอยู่นะ และเหรียญ IO.NET เนี่ยเป็นเหรียญที่คุ้มมากสำหรับผมเหรียญหนึ่งเลยนะ เพราะว่าผมซื้อการ์ดจอมาเนี่ยไม่นานเลยนะครับ แล้วผมเพิ่งขุด IO.NET ได้ประมาณ 2-3 เดือนเนี่ย การ์ดจอเนี่ยก็คืนทุนตัวมันเองไปแล้วประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ก็ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดหลายอย่างนะครับ ซึ่งณตรงนี้เนี่ยเขาจะไม่ให้เราขุดฟรีแล้วนะ ผมจะพามาดูนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องของผมที่ยังรันอยู่แล้วก็ยังได้เงินจาก block reward อยู่นะครับณปัจจุบัน ซึ่งถ้าเรากดมาดูตรงนี้เนี่ย เขาจะบอกว่า device ของผมเนี่ยต้องทำการ stake เหรียญ 200 IO เพื่อรับ block reward ตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังได้รับเงินจาก block reward อยู่ แต่ว่าวันที่ 31 สิงหา วันนี้เป็นวันที่ 29 สิงหาครับ วันที่ 31 สิงหาเนี่ย เขาจะบังคับให้เราทำการ stake เหรียญ 200 IO นะครับ ถ้าเราไม่ stake เนี่ย เราจะไม่ได้รางวัลจาก block reward ตรงนี้นะ ซึ่งเครื่องแต่ละเครื่องเนี่ยจะเสียไม่เท่ากันนะครับ จะเสียจำนวน IO ที่ต้อง stake เนี่ยไม่เท่ากัน แต่ละการ์ดจอเนี่ยบางตัวเนี่ยอาจจะเสียเยอะ บางตัวอาจจะเสียน้อยแล้วแต่ตัวนะครับ ซึ่งขั้นต่ำก็อยู่ที่เครื่องละ 200 IO นะ นี่นะผมจะลาก Discord ผมมาให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็น Discord ที่ผมประกาศข่าวสารไว้ต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากเข้าก็ลิงก์ description เลยนะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการสรุปให้แล้วว่า เครื่องไหนเครื่องอะไรต้องใช้กี่ IO ในการ stake บ้างนะครับ อันนี้ผมก็ทำการเขียนสรุปไว้ให้เพื่อนๆใน Discord ได้ทราบกันแล้ว ถ้าใครอยากรู้ว่าต้องเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถ pause ดูหรือจะมาอ่านใน Discord ก็ได้นะครับ ก็นี่นะครับก็เลื่อนขึ้นมาบนๆหน่อย มันก็อยู่บนๆหน่อยนะครับนี่ก็เลื่อนขึ้นไปบนๆหน่อย เราก็จะเห็นว่าแต่ละเครื่องคำนวณยังไงต้องใช้เท่าไหร่บ้างนะครับ และข่าวสารต่อมาก็คือ อันนี้นะครับ อันนี้เลื่อนลงมาปุ๊บ IO.NET เนี่ยทำการเปิดให้เราเคลมเหรียญ IO แล้วนะครับสำหรับคนที่พลาด AirDrop ของซีซั่น3 และก็รางวัล block reward ของเดือนกรกฎาคมนะครับ ที่เขาให้เคลมนะ ถ้าใครพลาดการเคลมเหรียญ2 อย่างนี้ไปก็สามารถเคลมได้นะครับ ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ description ให้กดเข้าไปนะ ผมก็จะมาสอนวิธีการเคลมในคลิปนี้ให้ดูกันเลยนะครับ นี่นะให้เรากดเข้าคลิกลิงก์ที่ผมให้ไปนะ ก็คือลิงก์นี้เชื่อมกระเป๋าเราให้เรียบร้อยนะ และทีนี้เราก็ไปกดเคลม2อันนี้ มันจะมีรางวัลของซีซั่น3และก็รางวัลของ block reward ของเดือนกรกฎาผมก็พลาดไปนะครับ ซึ่งผมก็จะไปกดเคลมนะ อันนี้ผมก็จะได้มา 28 IO ทุกคนก็เข้ามาแล้วก็สามารถกดเคลมได้เลยนะทำการใส่รหัสไป มันก็ต้องใช้โซในการทำธุรกรรมนะครับ เราก็อย่าลืมโอนโซมาในกระเป๋าเราด้วยนะ ผมก็เคลมมา 28 IO และอันนี้ก็เป็น block reward ของเดือนกรกฎาคมของผมนะ 19 IO เคลมมาปุ๊บ มาดูกัน นี่นะครับ ผมมีเหรียญ IO อยู่ 47 นะ แล้วก็มีอีกนิดนึงในกระเป๋าอื่นนะครับ อันนี้ก็จาก block reward นะ ก็สำหรับใครที่ลืมเคลมก็อย่าลืมมาเคลมกันนะครับ ข่าวสารก็มีแค่ 2 อย่างนี้นะครับ ก็คือเหรียญ IO เนี่ยจะขุดฟรีไม่ได้แล้ว ซึ่งเราต้องทำการ stake เหรียญ IO เนี่ยเพื่อให้ได้รับ block reward ตรงนี้อยู่นะครับ และอย่างที่ 2 ก็คือเรื่อง AirDrop ที่พลาดไปหรือ block reward ของเดือนกรกฎาคมที่คนที่พลาดไปยังไม่ได้ไปรับ ก็สามารถมากดรับได้ตรงนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้หมดเลย ใครอยากรู้ว่าเครื่องเราเนี่ยถ้าจะ connect มาที่ io.net เนี่ยต้องใช้เหรียญ IO ในการ stake เท่าไหร่ก็ลองเข้ามา Discord ผมแล้วก็ลองเลื่อนขึ้นไปดูว่าเครื่องหนึ่งเนี่ยมี GPU เท่าไหร่ ต้องใช้เหรียญในการ stake เท่าไหร่บ้างนะครับ หรือรอให้ io.net เนี่ยเปิดรับ worker ก่อน แล้วก็เชื่อมเครื่องมา แล้วมันก็จะบอกจำนวนเหรียญที่เราต้อง stake เองนะ ไม่ต้องคำนวณเลย แต่เราใครอยากคำนวณล่วงหน้าก็เข้า Discord ผมมาได้ โอ้ยซึ่งผมลืมบอกไปอีกอย่าง io.net เนี่ยปัจจุบันเนี่ยยังไม่เปิดรับ worker นะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเปิดรับ worker ในอีกไม่นานนี้นะ เพราะว่าจะมีการปิด block reward วันที่ 31 นะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ stake ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ stake ผมก็ยังได้ block reward อยู่ แต่ว่าผมจะไม่ได้แล้วในวันที่ 31 สิงหานี้ ซึ่งหลังจากวันที่ 31 สิงหานี้ไปเนี่ย หลังจากการปิด block reward แล้วเนี่ย ผมคิดว่าอีกไม่นานก็คงเปิดให้นักขุดหรือคนที่อยากมาเข้าร่วมเนี่ย เข้าร่วมได้นะ น่าจะอีกไม่นานแล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะอาจจะมาสอนขุดสอน stake ดูว่ารายได้เป็นยังไงรายได้เท่าไหร่ดูนะการเหรียญ IO.net นี้ก็น่าจะใช้เครื่องนี้ต่อไป ซึ่งใครอยากรู้ว่ารายได้เป็นไงอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อันนี้ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ผมก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ